สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรมค่ะ ท่านผู้ชมคะ มีผู้กล่าวไว้ว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ทัศนคตินั้นสำคัญยิ่งกว่าข้อมูลข้อเท็จจริงเสียอีกค่ะ ในโลกแห่งความเป็นจริง เราไม่สามารถจะควบคุมหรือกำหนดสถานการณ์ต่างๆ ให้เป็นไปตามที่ใจเราคิดได้ ดังนั้นหากเหตุการณ์ไม่เป็นไปตามคาด แล้วเราจมปลักอยู่กับข้อมูล เราอาจจะทุกข์ใจจนไม่มี กำลังใจไปแก้ปัญหาได้นะคะ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรามีทัศนคติที่ดี มีอิสระในการเลือกคิดบวก ในการมองโลกในแง่ดี ทำใจให้อยู่เหนือสถานการณ์นั้นๆ เราก็จะสามารถมีความสุข แม้กระทั่งสถานการณ์ไม่ดีก็ตามค่ะ ในโลกเราทุกวันนี้ ทุกคนล้วนแต่มีประสบการณ์ที่ดีและเลวร้ายสลับกันไปทั้งนั้น แต่เราจะสามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุขได้ ก็ต่อเมื่อเราเป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะ วันนี้รายการทันโลกทันธรรมจึงหยิบยกประเด็นเรื่องมองบวกคิดบวกมาพูดคุยกันค่ะ คุณหมอคะ ในแง่วิชาการแล้วเนี่ยเขามีการศึกษากันบ้างไหมคะว่าคนเราจะมองบวกคิดบวกมากน้อยต่างกันมีอะไรเป็นปัจจัยกำหนดคะ
ครับ คนเราจะมีกระแสความคิดอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
ในแง่บวกในแง่ลบ รวมไปถึงนิสัยส่วนตัวด้วยนี่นะครับ นักวิจัยเขาพบว่า 50% อยู่ในรหัสพันธุกรรม
ค่ะ
นะครับ ในขณะที่บางนักวิจัยก็ยังพบอีกนะครับว่าถ้าเป็นในแง่นิสัยดีๆเนี่ย จะมีอยู่ในรหัสพันธุกรรม 25%
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
คือหมายความว่าจะถ่ายทอดได้ประมาณ 25% คือถ่ายทอดได้น้อยกว่า
ค่ะ
นิสัยโดยรวมๆนะครับนิสัยโดยรวมๆอาจจะถ่ายทอดไปได้ประมาณ
ค่ะ
50%
ค่ะ แต่เรื่องมองบวกได้แค่ 25% แล้วที่เหลือเป็นอะไรกำหนดคะ
ครับที่เหลือนะครับที่มีอิทธิพลต่อ นิสัยใจคอนะฮะการมองโลกต่างๆของมนุษย์ก็คือ เวลาที่ผ่านไป
ค่ะ
การเลี้ยงดูสิ่งแวดล้อมประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาทั้งด้านดีและด้านร้ายนะครับก็จะทำให้ความคิดในแง่บวกในแง่ลบเนี่ยต่างออกไป
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้คุณหมอพูดว่าการมองบวกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาได้ด้วยนั่นหมายถึงอายุหรือเปล่าคะ
ครับคือในเด็กเล็กนี่เราจะพบว่าเป็นผู้ที่มีความคิดในเชิงบวกมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเด็กเล็กเราจะเรียกว่าเป็นคนมองโลกในแง่ดีในระดับต้นนะครับพออายุมากขึ้นเข้าสู่วัยรุ่นความคิดในเชิงบวกเขาก็จะมีการทดแทนไปหรือว่าอาจจะมีความคิดในเชิงบวกที่ลดลงมา
ค่ะ เรียกว่ามองลบมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ครับ
ค่ะแล้วเพศล่ะคะเกี่ยวหรือเปล่าคะเพศชายเพศหญิง
ครับ ทายสิฮะว่าใครจะมีความคิดในแง่บวกมากกว่ากัน
แหมดิฉันก็ต้องเข้าข้างผู้หญิงสิคะ
ถูกต้องครับผู้หญิงนั้นมีความคิดในเชิงบวกมากกว่าผู้ชายนะครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนะฮะผู้หญิงก็มีความคิดในเชิงลบมากกว่าผู้ชายด้วยเช่นกัน
เรื่องนี้ต้องให้คุณหมอขยายความแล้วล่ะค่ะ
ครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเรามองว่าความคิดบวกความคิดลบมันอยู่บนแกนเดียวกันนะครับ
ค่ะ
สุดขั้วของความคิดบวกก็คือบวกสุดๆสุดขั้วของความคิดลบก็คือลบสุดๆ
ค่ะคุณหมอหมายถึงว่าถ้าเราขีดเส้นตรงขึ้นมาเส้นหนึ่งทางด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นความคิดลบสุดๆส่วนขวาสุดก็เป็นความคิดบวกสุดๆเลยใช่ไหมคะ
อันนั้นเป็นแนวคิดเก่านะครับ
ค่ะ
แนวคิดใหม่ก็คือว่าความคิดบวกกับความคิดลบมันคนละเส้นกัน
อื
นะครับความคิดบวกเนี่ยแกนหนึ่งซ้ายสุดก็คือความคิดบวกที่มีน้อยหรือไม่บวกเลย
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขวาสุดคือมีความคิดบวกมากนะครับ
ค่ะ
อีกแกนหนึ่งคือความคิดในเชิงลบนะครับ
ค่ะ
ซ้ายสุดก็คือมีความคิดในเชิงลบน้อยแล้วก็ นอกนั้นก็เป็นความคิดบวกในเชิงลบที่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วที่ผู้หญิงต้องมองโลกร้ายก็ร้ายมากกว่าผู้ชายมองโลกบวกได้ก็บวกได้มากกว่าผู้ชายนั้นเป็นเพราะอะไรคะ
ครับเป็นเพราะว่าผู้หญิงมีอารมณ์ที่หลากหลายมากกว่า
อืมค่ะ
แล้วก็เวลารู้สึกหดหู่ก็จะรู้สึกหดหู่มาก
ค่ะ
เวลารู้สึกดีใจก็ดีใจมากนะครับ
ค่ะ
อาจจะเกิดจากฮอร์โมนของผู้หญิงเองเนี่ยครับมีการเปลี่ยนแปลงตามรอบในแต่ละเดือนเนี่ยมากนะ
ค่ะนั่นเองนะคะทำให้ผู้หญิงอ่อนไหวได้มากกว่าผู้ชายค่ะแล้วทีนี้เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าความคิดของเราเนี่ยคิดบวกกับคิดลบอยู่กันคนละเส้นหรืออยู่กันคนละกล่องความคิดเลยเนี่ยความคิดบวกกับไม่คิดลบเลยเนี่ยต่างกันยังไงคะ
คืออย่างนี้นะฮะถ้าเกิดว่าบางคนถ้าเกิดเรามองว่าความคิดนี้มันอยู่บนเส้นเดียวกันนะ
ค่ะ
ถ้าเราอยากให้มีความคิดลบน้อยเราก็ต้องคิดบวกเยอะๆไงฮะ
ค่ะ
ถ้าเรามองว่ามันอยู่บนเส้นเดียวกัน
อ๋อเราก็จะผลักดันตัวเองให้คิดบวกคิดบวก
ใช่ ถ้าคิดแต่บวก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 นะครับโดยหวังว่าความคิดบวกจะไปกำจัดความคิดแง่ลบออกไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ความจริงอันนั้นไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาพบว่าการผลักดันเช่นนั้นเนี่ย ไม่ได้ทำให้ความคิดลบลดลงนะครับคือเขาพบอย่างนี้นะครับว่าคนที่พยายามคิดบวกบวกบวกเนี่ยมันจะฝืนนะฮะฝืนตัวเอง
อื ม ค่ะ
ในขณะเดียวกันความคิดลบเขาก็ไม่ได้หายไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ถูกต้องก็คือว่าการพัฒนาความคิดในแง่บวกก็ตามหรือการลดความคิดในแง่ลบก็ตามให้เริ่มต้นจากความเรียบง่ายสบายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเริ่มจากถ้าเริ่มจากความคิดในเชิงบวกก็คือเริ่มจากการไม่คิดในเชิงลบก่อน
ค่ะ
นะครับ
นะคะไม่ว่าเราอยากจะเริ่มต้นคิดบวกหรือคิดลบเราต้องเริ่มจากการวางใจเป็นกลางๆก่อนนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากตัดสินตัวเองว่าเราเป็นคนคิดบวกหรือคิดลบเราใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินคะ
คืออย่างนี้นะฮะคือคนที่เขาเจอกับเรื่องร้ายๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนมองโลกในแง่ดีเนี่ยเขาจะมองว่าเรื่องร้ายๆต่างๆเนี่ยนะมันอยู่กับตัวเพียงช่วงสั้นๆแล้วก็จะผ่านไปแล้วเดี๋ยวเรื่องดีก็จะเข้ามาเหมือนฟ้าหลังฝนไงฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่า คนที่มีความคิดในแง่บวกนะครับจะพยายามที่จะปกป้องความมั่นใจของตัวเอง แทนที่จะเฝ้าโทษตัวเองนะตำหนิตัวเองแต่พวกเขาเนี่ยจะให้ความเคารพตัวเองแล้วก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และข้อ3สุดท้ายก็คือว่าถ้าหากว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเขาจะตีกรอบปัญหาให้มันอยู่ในของวงจำกัดจะไม่ปรุงแต่งเอาเรื่องนั้นไปบวกกับเรื่องนี้จนปัญหามันขยายตัวเกินความเป็นจริง
ค่ะ
แล้วเขาก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่าเขาจะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้นะ
ค่ะในทางกลับกันนะคะถ้าเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นกับคนคิดในแง่ลบเขาก็จะปรุงแต่งแล้วก็เสริมจนปัญหาเนี่ยจากใหญ่ขนาดนี้กลายเป็นใหญ่เท่าโต๊ะใหญ่เท่าบ้านไปได้เลยทำนองนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือคนคิดลบนี่เขาจะมีนิสัยชอบโทษตัวเองนะครับตำหนิตัวเองแล้วก็ขาดทักษะในการตัดสินข้อผิดพลาดของตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะ คนมองโลกในแง่ลบเนี่ยเขาจะตรงกันข้ามกับคนมองโลกในแง่บวกตรงที่ว่าคนมองโลกแบบบวกเขาจะบอกว่าปัญหาเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวก็มีเหตุการณ์ดีๆเข้ามาแต่คนมองลบเขาจะบอกว่าความทุกข์เนี่ยอยู่กับเขาเป็นการถาวรอย่างแก้ไขไม่ได้เลย
ครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามักจะเอาสิ่งที่ยังไม่เกิดนะฮะคือเรื่องในอนาคตเนี่ยเข้ามากังวลกับปัจจุบัน
ค่ะ
ก็คือเท่ากับว่าไปซื้อเอา ความทุกข์ในอนาคตมาใช้ให้ทำร้ายจิตใจตัวเองในปัจจุบันนะครับ
ค่ะและโดยทั่วไปนะคะยังชอบวิพากษ์วิจารณ์พูดถึงเกี่ยวกับปัญหาความทุกข์ที่ตัวเองประสบจนมีความทุกข์ถาโถมขึ้นไม่มีกำลังใจจะแก้ปัญหาต่อไปเลยค่ะทีนี้มาถึงที่ว่าถ้าเรารู้สึกตัวเองว่าเราชักจะเป็นคนมองโลกในแง่ลบและเราควรจะแก้ไขยังไงคะให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการหน่อยค่ะ
ถ้ารู้ตัวนะฮะรู้ตัวมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือเขาให้นึกถึงความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับในทางพุทธศาสนาก็คือให้นึกถึงบุญนั่นแหละฮะ
ค่ะ
ข้อที่2ก็คือให้พิจารณาจุดแข็งของเรานะฮะว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นมีความสามารถด้านการเจรจานะฮะมีเครือข่ายเพื่อนฝูงเยอะมีความสามารถด้านนั้นด้านนี้นะครับ
ค่ะสองข้อที่คุณหมอกล่าวมาเนี่ยทำให้ดิฉันรู้สึกว่าทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมากเลยนะคะแล้วก็มีความพร้อมที่จะออกไปต่อสู้กับปัญหาด้วยค่ะแล้วไม่ทราบมีข้อแนะนำข้อต่อไปเพิ่มเติมไหมคะ
คือเวลามีความคิดด้านลบเกิดขึ้นนี่นะครับ จะมีเสียงภายในตัวเองนะฮะบอกว่าปัญหาคิดถึงแต่ปัญหาวนไปวนมานี่นะครับพยายามที่จะเปลี่ยนจากการคิดถึงปัญหาไปพยายามมองในส่วนของการแก้ไขนะฮะก็คือว่ามุ่งความสนใจไปที่การแก้ไขปัญหาไม่ใช่มุ่งไปที่ว่าอะไรหรือใครคือสาเหตุของปัญหานั้นนะครับแล้วก็ข้อที่4ก็คืออย่าจมปลักอยู่กับความไม่พอใจนะฮะเนื่องจากว่าปัญหาบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้แก้ได้ภายในทันทีนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เราหาสิ่งที่พอใจมาชื่นชมกันดีกว่า หรือว่าอาจจะมองหาโอกาสในวิกฤตก็ได้นะครับชีวิตจะได้มีความสุขต่อไปนะฮะไม่ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะจากที่คุณหมอกล่าวมาทั้งหมดนี้ดิฉันขออนุญาตสรุปนะคะว่าคนมองโลกในแง่บวกกับคนมองโลกในแง่ลบเขาต่างกันยังไง คนมองบวกเนี่ยเขาจะคิดเสมอว่าปัญหาทำอะไรเขาไม่ได้ เขาต่างหากที่เป็นคนที่สามารถจะแก้ปัญหาได้ เขาจึงไม่ค่อยทุกข์ ส่วนคนมองโลกในแง่ลบเนี่ยเขาจะคิดว่าปัญหาเนี่ยใหญ่เกินความสามารถเขา เขาเลยไม่มีกำลังใจจะไปแก้ไขแล้วก็ยิ่งทุกข์ต่อไป ประการต่อไปก็คือ คนมองบวกจะรู้จักปรับแผนการเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน แต่คนมองลบมักจะกลัวค่ะ กลัวต่อความเปลี่ยนแปลง และไม่กล้าที่จะปรับแผน จึงทำให้จมปลักอยู่กับปัญหาต่อค่ะ และประการต่อไปในคนมองโลกในแง่บวกนะคะ เขารู้จักตัดใจค่ะ คือปัญหามาแล้วเนี่ยรู้ว่าปัญหาเกิดขึ้นแค่นี้ ตัดใจไม่คิดปรุงแต่งต่อ แต่คนมองโลกในแง่ลบมักจะปล่อยใจไหลไปกับปัญหา ปล่อยอารมณ์ให้ทุกข์ไปกับปัญหา จนไม่มีเวลาตั้งสติที่จะแก้ไขค่ะ ส่วนว่าเราจะปรับกายปรับตัวอย่างไรนะคะ และฝึกใจของเราอย่างไรให้มองบวกคิดบวกได้ จะต้องไปฟังจากพระอาจารย์พระมหาดร.สมชาย ฐานวุฑโฒพร้อมกันค่ะ
เจริญพร วันนี้ เรามา ศึกษากันเรื่องมองบวกคิดบวก ถามว่าเรื่องนี้สำคัญยังไง อยากให้เราเองดูตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะ คือมีบุคคลจริงในประวัติศาสตร์จีนคนหนึ่งชื่อว่าฮั่นสิน เป็นแม่ทัพใหญ่ ของพระเจ้าฮั่นโกโจ ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฮั่น ราชวงศ์ฮั่นเป็นราชวงศ์ที่จีนเนี่ยมีความรุ่งเรืองมากนะ ตัวอักษรจีนเนี่ยเขาเรียกว่าฮั่นจื้อ ก็คืออักษรของราชวงศ์ฮั่น คนจีนเรียกตัวเองว่าชาวฮั่นเนี่ยก็เกิดจากในยุคสมัยราชวงศ์ฮั่นนี่แหละที่ทำให้คนจีนมีความรู้สึกตัวเองคือชาวฮั่นคือคนของราชวงศ์ฮั่น ตัวหนังสือที่ตัวเองใช้ก็เป็นตัวหนังสือของราชวงศ์ฮั่น รุ่งเรืองขนาดนี้ ผู้ที่ช่วยให้พระเจ้าฮั่นโกโจสถาปนาราชวงศ์ฮั่นได้สำเร็จก็คือฮั่นสินนี่แหละ เป็นแม่ทัพใหญ่คุมทัพออกรบเก่งมากเลย แต่เราทราบ background ประสบการณ์ในอดีตที่ฮั่นสินเคยเจอนี่คืออะไร จุดพลิกผันสำคัญอันหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงที่ว่า ตอนที่เขายังเป็นคนธรรมดาอยู่นะมีอยู่วันหนึ่ง เจออันธพาลประจำเมืองเนี่ย รังแก แล้วก็เรียกฮั่นสินมานี่ แล้วก็ยืนกลางขาออกสั่งให้ฮั่นสินเนี่ยคุกเข่าแล้วให้คลานลอดหว่างขาตัวเองไป เราลองคิดดูนะธรรมเนียมจีนถือว่าหัวเข่าของชายชาตรีเนี่ย มีคุณค่า ยิ่งกว่าขุนเขา แล้วถูกคนบังคับเนี่ย ให้ทั้งคุกเข่าแล้วลงไปคลานเลยนะแล้วคลานลอดหว่างขาเข้าไปเนี่ยมันหยามศักดิ์ศรีลูกผู้ชายขนาดไหน ถ้าเป็นคนทั่วไปคงเรียกว่าแทบจะยอมตายดีกว่าหรือว่าชาตินี้สู้หน้าใครไม่ได้แล้วเพราะรอบข้างทุกคนก็เห็นแล้วก็หัวเราะเยาะเย้ยกันไปเนี่ย อับอายขายหน้าคน แต่ฮั่นสินนะ มองบวกคิดบวก กับอาศัยจุดนี้เนี่ยเป็นแรงฮึดแล้วก็ผลักดัน จนกระทั่งตัวเองขึ้นมา เป็นแม่ทัพใหญ่ ฝึกปรือวิทยายุทธความสามารถทุกอย่างเนี่ยเป็นแม่ทัพใหญ่ของพระเจ้าฮั่นโกโจคุมทัพออกรบและสถาปนาราชวงศ์ฮั่นได้เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติจีน พอขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่แล้วก็รบชนะศึกหมดเรียบร้อยแล้ว ย้อนกลับไปที่เมืองที่ตัวเองเคยอยู่ สั่งทหารให้ไปตามตัวอันธพาลใหญ่คนนั้นมา พอทหารจับตัวมาได้ฮั่นสินทำยังไงรู้ไหมเอ่ย เราลองทายซิถ้าเป็นพวกเราทำไงดี โบยก้นทั้ง3 รอบหรือจับไปใส่คุกดีเอ่ย ฮั่นสินสั่ง ให้ทหารเอาตัวมาแล้วก็ มอบรางวัลให้ บอกขอบใจเจ้า ที่ทำให้ข้ามีวันนี้ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ที่ถูกอันธพาลบังคับให้คลานลอดวังขาแล้วก็ ฮั่นสินอาจจะเป็นบุรุษคนหนึ่งก็อยู่ธรรมดาธรรมดา แล้วก็ จบชีวิตชาตินั้นไปอย่างเงียบๆก็ได้ แต่พอเจอเหตุการณ์หนักๆเนี่ย ซึ่งคนทั่วไปจำนวนมากก็คงจะ ทดท้อหดหู่หมดอาลัยตายอยากในชีวิตนึกว่าเราเป็นคนที่โชคร้ายเหลือเกินเนี่ยแต่ฮั่นสินกลับมองบวกคิดบวกพลิกเหตุการณ์นั้นเป็นพลังขับเคลื่อน ให้พัฒนาตัวเองอย่างจริงจังแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างยิ่งใหญ่ นี่คือพลานุภาพของการมองบวกแล้วคิดบวก มีคำกล่าวว่า ถ้าเปรียบเสมือนเราเองเป็นผู้ควบคุมนาวาชีวิตของเราเองลำนี้ไปนะ เรือวิ่งไปในท้องสมุทรเนี่ย มีลมพัดมาถามว่าเราสั่งลมให้เปลี่ยนทิศได้ไหม คำตอบคือเราเปลี่ยนไม่ได้ แต่เราสามารถปรับใบเรือของเราเองได้ แล้วนักเดินเรือที่ชาญฉลาดเนี่ย พอปรับใบเรือเสร็จปั๊บนะสามารถวิ่งเนี่ยทวนลมได้ด้วยซ้ำไป ลมพัดจากตะวันออกไปตะวันตกไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปตามลมไปทางทิศตะวันตกตามลมพัดไปไม่ใช่ นั่นสำหรับนักเล่นเรือ ที่ปล่อยเรือไปตามยถากรรมเท่านั้นที่จะเป็นอย่างนั้น แต่นักเดินเรือที่ชาญฉลาดสามารถปรับจูนใบตัวเองวิ่งสลับฟันปลาเฉียงไปเฉียงมาเนี่ยแล้วก็เอาแรงลมนั่นแหละส่งเรือตัวเอง ให้ไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการ ทิศทางที่พึงประสงค์ ถึงเป้าหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยได้ เหมือนกัน นาวาชีวิตของเราลำนี้เนี่ยนะเราแล่นไป เราไปสั่งเหตุการณ์รอบข้างนะมันยาก จะให้คนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นคนนี้เขาเป็นอย่างนี้สถานการณ์รอบตัวเป็นอย่างนี้เนี่ยเราสั่งยาก แต่เราสามารถปรับจูนใบเรือก็คือปรับจูนใจของเราได้ปรับจูนความคิดของเราเองได้ ถ้าเราปรับความคิดของเราเองได้เนี่ยเราจะอาศัยสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเป็นพลังขับเคลื่อนนาวาชีวิตลำนี้ไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่เป้าหมายปลายทางที่พึงประสงค์ได้เช่นเดียวกัน นี่คืออนุภาพของการมองบวกและคิดบวก ถ้าว่าในเชิงหลักธรรมเนี่ยนะ ถามว่ามองบวกกับมองลบคิดบวกกับคิดเชิงลบเชิงเสียหายมันต่างกันยังไง คือเวลาเราคิดบวกเนี่ย ใจจะสว่าง ใจจะใส แต่พอมองเรื่องลบมองในทางแย่แน่ทุกอย่างหดหู่แน่นอนเนี่ยใจจะหมอง พอใจใสเกิดอะไรขึ้นเอ่ยก็มีหลักความจริงนี้อีกว่า เราเวียนว่ายตายเกิดกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ยนะ บุญเราก็สร้างไว้เยอะ บาปเราก็สร้างไว้ไม่น้อยอยู่ที่บุญกับบาปอะไรจะชิงช่วงส่งผลก่อนกัน ถ้าเมื่อไหร่เราเองคิดบวกมองบวกนะ ใจเราใสสว่าง ใจที่ใสสว่างจะไปเหนี่ยวนำเอาบุญที่เราเองสั่งสมไว้ในใจของเราเองนี่แหละ ให้ออกมาแสดงผล เราเองก็มีกำลังใจด้วยขณะเดียวกันบุญหนุนส่งผลมาอีกนี่เป็นไงเอ่ยก็จะสามารถข้ามพ้นอุปสรรคทั้งหลายแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แต่ถ้าเกิดมองลบเหรอ ใจเราเองก็หดหู่อยู่แล้วใจที่หมองที่หดหู่ยังไปเหนี่ยวนำเอาบาปอกุศลให้มาแสดงผลอีกสองต่อเนี่ยชีวิตแทบจะจมดินหายไปเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นจากนี้ไป ท่านสาธุชนทุกท่านนะ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเราก็ตามหนักหน่วงสาหัสเท่าไรก็ตามเนี่ยขอให้มองบวกและคิดบวกเสมอ แล้วเราจะเป็นคนหนึ่งที่มองโลกก็สดสวยดูรอบข้างก็สดใสและเป็นผู้ที่ประสบความสุขความสำเร็จในการดำเนินชีวิตเจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระมหาดร.สมชาย ฐานวุฑโฒเป็นอย่างสูงนะคะ ที่กรุณาให้คำแนะนำดีๆ ที่เหมาะกับการปรับตัวของเราให้มองบวกคิดบวกค่ะ วันนี้เวลาของรายการทันโลกทันธรรมหมดลงแล้ว คุณหมอชัดชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสีพร้อมทีมงาน ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ